นะโมตัสสะภะคะวะโตสบายดีทุกคน
กราบสบายดี
เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมาลักหมักข้าวโพด
บ่ถ่ายดอกขี้ลายพี่คนงาม
คาดว่านะ
เนาะ
สบายดีไหม
มื้อเช้ากินยาผิดๆพี่น้อง
สบายดีไหม
สบายดีทุกคน
สวัสดีทุกคนมากับคนบ่เต็ม
นี่ก็คือคุณน้อยทักมานะ
คาดว่านะวันนี้เราจะมาลักหมักข้าวโพด
โซ่กันกินยาผิดเม็ด
ก็เลย
กินยาดีวัดบ่ไปถึงยาดีกระเพาะ
แล้วนี่ก็ยังเอาเป็นเอื้อยเนาะ
<laughs>
ยัง ถ้ามันเลือกได้นะมันจะเอาเอื้อยแปรหรือไอ้มีเป็นเอื้อย
เอาไปแปล
<laughs> เมื่อนี้มาไล่ข้าวโพดเนาะทุกคน มากับเบาต้นสาวแปรสาวขาว และก็น้องรัด
คาดว่านะ
เป็นตาแพงอะไรเนาะ
เราจะ ลูกเขา
อ่ะกางลมให้
อยากกินหมักข้าวโพดดิ
กล้องเนี่ยมันจะบกกุก
ไปกินที่หม่องใด
เป็นนะ
มาแล้วมันเราอยากกินหมักข้าวโพดเห็นของกินแล้วมันก็ได้กิน
ใช่ ใช่
เด่นนี่อยากกินหมักข้าวโพดเด้
แต่ว่ากบในคู่นะ
เออ
กบ
กบในคู่แล้วนะขั้นต้มผัดแซ่บ
ข้อกบเลยเด้อนี่
เอาลูด
เลย
มาเอาแหละ
เอาลูดกบตัวเดียวนะ
ให้เฮากบนะ
เอาว่าเอาถ้ารถไทยเนาะ
มันจะได้รถไถเด้
ปะไปอยู่ไปเบิ่งเตาปะ
ว่าลูกเป็นตาแพงแล้วแม่เป็นตาแพงกว่า
ตายรถโทษมันโทษ
คุณน่ะ ให้ขายย่องแล้วนะตองไปหาซาลี่เด้อดิ
แนมแนม แต่ว่าพ่อน่ะดุอะไรเนาะ
เขาปลูกใหม่แล้วก็
เดี๋ยวไปเบิ่งพื้นลงเตากับบ่แม่นคนเอาพื้นลงเตา พื้นมันลงเตาเอง
คาดว่านะไม้เหมือด
ไม้เหมือนไม้เหมือน
ไม้เหมือด
ไม่ย่อมาแม่น
ไม่กรอก
ไม่ยังค่ะตอนเหมือด
ไม่
นั่นครับ
เดี๋ยวกระเทินในเขากล้องเราจับโยนพื้นใส่เตาดูมันสิแตกอยู่บ่ ฮะ นี่โยนใส่เตา
ย้อนแบบตอนอยากหายเมีย
บ่ไหวแล้ว จะติกอแล้ว
ต้น
ฮะ
เราบอกว่าไปฮักอารมณ์ของซาลีนะพ่อได้ต้ม
เดี๋ยวเราสิหาความอบอุ่นให้น้องขาวเนาะเขาเตาเขา
ไปให้ มีเวลา
โอเค
มา
เขาไปแม่เตานะ
เดี๋ยวจะพาโยน เดี๋ยวเขาจะเขาเตา
เอากลับไปเลย
สวดลวด
ถอไปแล้วแบบบางออกไปแล้วก็ลูก
ไปเขา
ไม่ได้กินดอกมังสลีนี่
เอา
บ่ถ่ายแล้วนะบ่แม่นหยังนั้นนี่นะมื้อนี้ก็มาเผาถ่านเนาะทุกคน
อีเมใส่
อีแม่ใส่เผาถ่านบ่
โอ้ย
แล้วบ่อะไรกับแคปชั่นนักเทิงว่ะ
เมื่อย
บ่ดุดอกว่ะแต่ว่าเผาถ่านเป็น
บอ ก็มือเช็คนะรู้สึกเป็นงานเป็นการ
เออ รู้สึกเป็นการเป็นงาน
รู้สึกเป็นงานเป็นการเป็นการเป็นงาน
นี่
ถ้าบอกขาวน้ำดอกเฮานะไปภาษาผ่าพุ่นก็พุ่นเขา
ใส่แคปชั่นว่าบ่ดุดอกแต่ว่าให้เผาถ่านเป็นเพิ่นว่า
ไปจ้ะ
ไปคนบ่ได้ชม ไปเอามักสาลีป่ะต้นปลูกใหม่แหละ
เออ
จากต้น
พันปลายคุ้มพันคุ้ม
อ๋อปล
พันคุ้มปลูกใหม่
คุ้มละสี่คุ้มละสามคุ้มละ4
ูกแต่คุ้ม
เมตร
<laughs> คุ้มเลย4 เมตร
เออลายมึงมีจักต้น
ตัวเก่าได้เท่าไหร่คะ
อ๋อ
ฮะ
ตัวเก่าได้เท่าไหร่
ต้นโน่นน่ะ300คุ้ม
ได้เท่าไหร่ครับปลูกนะ คาดว่านะ
ได้เงินนะ มัน400,000
อ๋อ
อ๋อ
อยากรวยเยอะ
บ่
อ๋อแสดงว่าก็อยู่ซำนี้แหละซะ
<laughs> 400,000นี่หลายเลยทุกคนเงินบาทเท่าไหร่วะ400,000
ว้าวเงินบาท
โอ้พันกว่าบาท
400,000 ก็ได้รถวิโก้คันหนึ่ง
พันกว่าบาท เออแม่นแล้วนะพันกว่าบาท 400,000ลงทุนได้ซื้อต้นในมัน
นะ คันอยาก
คุย
ร้อยละ200
คันอยากรวยนั่นเอาออกเบิด
ลงทุน 200ได้1,000
ถือว่า คุ้มบ่วะ
เห็ดเศร้าเห็ดสอง
บ่คุ้ม
บ่
YouTube
ปลูกกินซื่อๆ
คุ้มดอก ปลูกกินซื่อๆปลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ยา
อ่า
บ่ปลูกกินจริงๆก็เห็นไปขายเลยเขากินเลย
พอมีกินพอจะไปซื้อเขา
คันอยากรวยนะเอาออกในข้าวโพดเอาในซ่าผู้ใส่
เนาะ
พันคุ้ม
แม่เจ้าเว้ย
ได้หลายหมื่นอยู่
คือเขามารบกวนเราสิลงพื้นแบบนี้ปะ
ลงเตาบ่ได้ลงพื้น
บ่พอต้องตาพื้นหักเสียลงมันเบิดแล้วก็ไปตัดใหม่บัดนี้
เด้ คันบ่มีคนใส่กะ
หน้าเขานั้นมันอยู่ใกล้บ้านนะพี่น้องใกล้ๆเองกับบ้านมันมีไฟฟ้าตอนอยู่นานะเรานอนอยู่นาประจำ นอนอยู่ตลอดปลูกหยังก็ได้กินเบิดสังเกตน้องทางหลังแบบสิตีกล่องให้เบิด
ได้มีร้อยหายน้ำบ่
อย่ามาคืออะไรก็โอ้ย
เด่นนะ
เรื่องขอบตาจนบวม พระเอกมันอกหักเด้
<laughs> น้องสองอันเฮียงๆกันลงมาพี่น้องบ่อึดถอนน้ำ อันนี้ก็เดือนยังวะเดือนหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าน้ำมันยังบ่แห้งอยู่พี่น้องปลูกหยังก็ได้หลาย
ก็ว่าจะไปกินสินดาดแต่ มือนะบุมืออื่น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 
บ่ได้ยินดอกได้ยินแต่สาวๆเลยมาเอิ้นมันได้มี
ปลูกเบิดทุกอย่าง ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังก็กินได้หลาย
ขอบตาบวมคืนนี่นะ
ไป
แม่พระเอกตายปะพระเอกบ่ลำเรื่องนะ
หมอลำเรื่อง
มันฮอดบ้านโศก ไห้
อีร้อยนะ
แม่พระเอกตายปะพระเอกพระเอกคอยจะอยู่กับไผมาให้
เบิ่ง ลำเรื่องหยังเมื่อคืนนี้เขาไปเบิ่งนะ
ฮะ
ลำเรื่องหยัง
ไม่ได้เบิ่งนะ
โอ้ย ลำเรื่องยัง ก็
แต่ก็อะไรจะมาตัวพาไปกินสินดาดบุพาไป
บ่จื้อบ่ ฮะ เป็นยังสิบ่จื้อบ่าวอันนั้นเด้บ่ลำเรื่องนะ
บ่หยัง
อิหยังวะ
เพิ่นเคยไปเบิ่งในบ่าวอะไรนะ
เฮ็ดจังวะ
เพิ่นคิด
บายบายปองเงินพระเอกบนลำเรื่องไว้
อิหยังวะ
อ๋อเดี๋ยว
เบิ่งเด้เพิ่น
เปิ้น
น้อยมานี่
ตอนนั้น
ไม้ปอกเปิ้น
โชคแก้วซี
น่ะเคยอันขอเบอร์กันไว้เด้
ฮะ
น้อยมานี่โชคหยังนี่แหละ
พุ่น เพิ่นจื้อ
หน่อยมันโจแก้วสีไปเบิ่งกับผู้ใดมา แต่ว่าบ่ได้ไปกินดองเขา
ไหวไหมนี่เอาอยู่เดี๋ยวนี้
ไปเบิ่งกับเพิ่นก็ไปแล้วเหรอ
อะไรสัมผัสดู สัมผัสดู
แม่พระเอกฮะอันตายปะพระเอก
เออใช่มันจะไปกินสินดาดเอาให้ใช่มันจะไปกินสินดาด
แม่พระเอกตายป้าพระเอก
แล้วอีร้อยนะหายตาจนบวม
เอาใช่มันจะไปกินสิน
อีร้อยให้
บ่ได้เบิ่งซ้ำหาย
ดาด
นี
ก็
หักบุญม่วนบ่บุญเมื่อคืนนี้
่
โคตรม่วนเลย
ม่วน
มันเป็นอะไรอร่อย
คักเลย
คักกูอยากมาก็ว่ามาซื่อ
เขาพามาก่อนสิ
บ่ได้เรื่องนะจะคือบ่ได้ไปบุญนี่
เปลืองกล่อง <laughs> พาไปเก็บมังสลี
ถามนี่คือถามตัวเองนี่
คักอยู่ร้อยบุญคัก
คือจะว่ากินยกข่าวนี่นะกินก็ได้
<laughs> บ่โยนลงให้แหลมสวมหน่อยเขาโยนดู บ่โยนลงน้ำนั่น นั่นดิ ตัวอีแหลม <laughs> หมาจนยาก
เลือดเลือดมันจะดังไล่แหละ
ลีนี่
ดังไล่
เท้าพักเนี่ยจะตรงนี้
หมากอ่อนๆจังฮักเอาเลย
ที่เจ้าหาหมอ
โกให้แบะเพิ่นกินนะ ส่วนเหลือหาหมากแข็งๆนั่น
นี่นะ นี่หมักกันแข็ง
บ่หมากตัวคนมันแห้งนั่นร้อย
กินไปกินมาผัดตดมัดมือ มักซาลีมีหมอย
แห้งเลยคนมันนี่นะ
เออ แกะมึงดูแกะมึงได้ไหมหมากมันนะ
มักซาลีมีหมอย
นะบ่ให้
หมอนทองได้หมอนทอง
บ่งาม หมอนทอง หมอนทองก็เอาไปหมุนติ ข้าวโพดเราก็ต้องคัดสรรแต่ว่ารักเรานั้นยังเหมือนเดิมเสมอ FC ทุกคนคุณนะ
ก่อนนะ
ข้าวโพดก็ต้องคัดสรรแต่ว่ารักเรานั้น
ก็ยังเหมือนเดิมเสมอ รักนะทุกคน แต่ว่าหมากข้าวโพดอะถึงเฮาสิคัดสรรปานใดก็ได้หมากแมงเนาะพี่น้อง คือกับเฮาเลือกผู้บ่าวแล้วเลือกหลายก็ได้ผู้บ่าวดีเนาะพี่น้องถ้าเลือกแบบบ่เลือกเลยก็สิได้แบบ
บอถ้าเขาเลือกแล้วได้ชัวร์ถ้าบ่เลือกนั้นได้ธรรมดา
แมงๆแบบคือบ่ง ได้ธรรมดาบ่
ว่าแล้วซัว
ได้ดี มาให้เป็นมักซาลี
น้องขาวเว้าบ่เหลือได้ชั่วทางเว้านะเว้าสิฮู้ไอ้เกาะ
เลือกลายกระต่ายไว้
เดี๋ยว มันอันนั้นพี่น้องมันข้าวโพดน่ะมันแมงเราว่ามันเป็นแบบบ่งกินหลายนะเด่นปลูกยากเลย
เออ
มักซาลีเขียวห่าง
แต่แมง หลายแฮงจนขวาง ยามเขาเอาให้ฟรีน่ะเก็บจนบ่มีแนวใส่
เขาหายบี้ใช่ปะ
ให้ฟรีหั่นน่ะเขาว่าอยากได้เอาได้ก็หักเอาโลด
เอาบ่
พักแหละมันใช้เงิน
ต้นเขาอยากได้ต้นอยากได้ต้นสลีเพิ่นเอาไปให้งัวเพิ่น เพิ่นน่ะคนหักซับ คือหักกินแต่เขาหักบ่ ก็เน่าหักมาตั้งไว้สิ จะว่า ตัดว่านะ
สาขาได้มะข้าวโพดแมง
ทุกคนสั่น เป็นยัง ใจ ทีมงานเฮาย้านบกอยู่น้องแต่ว่าบ่เป็นหยังเฮาสิบ่ใส่ดอก เบิ่งสิแกล้งถิ่ม อิหยังที่เฮาย้านอิหยังที่เฮาระแวงก็ ถิ่มมันลงน้ำไปเนาะทุกคน เอาแต่แนวที่แบบเฮาอยู่แล้วมีความสุขหยังแบบนี้คืออย่างหมากข้าวโพดนี่มันมีบ่งสาวๆย้านก็ถิ่มผู้ไปไกลๆเนาะแต่ความหมายบ่มีพี่น้องจักแม่นอิหยัง ตอนนี้เฮาก็ได้ข้าวโพดเต็มกระตาแล้วเนาะทุกคน
ไม่เอาละ
แล้วถือดูสุดละขัง
เฮ็ดจะไปมันมาบ่
มันก็หนัก โอ้ตัวหนัก
หัวมันหนักก็ปล่อยวางติ
ว่างจังได้สิเอาข้าวโพดมาจี้กินไปแช่ว่างเอามาเฮ็ดหยังกินเนี่ยคิดเมนูดูแต่ละคน
เห็นว่าเออเห็ดฮอสลีแล้วก็
เอออยากเห็นหอกกลับ
ห่อกลับ
เออ
ได้เลยจ้ะ
แม่นแหละโอ้โห
ยัง โอ้โหเป็นหนักมาดิ อุ้ยลอยเก็บมาดู
สั่งเขาบอกว่า
คาดว่านะ
หมักข้าวโพดกับหมักสาลีตัวได้หนักกว่ากันเลย
มะข้าวโพด
เอาไปถิ่มไปยังเราไปปิดเอาหมักสาลีมัน
เดี๋ยวมาแกะกันนะทุกคน งามสุด นี่กาบมันงามๆ แบบว่ามื้อนี้นะมานั่งลี่เฮ็ดอยู่ข้างๆ เพื่อนนะบ่าวเนี่ยพี่น้องหลังจาก ที่เราแกะแล้วแกลี่นะ <laughs> เน่าไปเลย
ไม่
บางเนี่ย ตัวงามกว่าหมู่นะเด่นนี่แบบนี้งามกว่าหมู่อันนี้ล่ะพี่น้องมักสลีออร์แกนิก ปลอดสารพิษปลอดแห้งอีหลอนะพี่น้องปลอดจนบ่มีหอดตับ มัน
เขาบ่ฉีดยา
บ่งามเขาบ่ได้ฉีดยาด้วยนะมันเป็นหมากข้าวโพดที่แบบว่าช่วงน้ำแกงมาเด้ช่วงน้ำท่วมเด้ช่วงฝนตกแห้งมานะมันเป็นแมง เราอะดีแล้วมันได้ส่ำนี้นะปกติละเอ้ย ตอนแรกเราคิดว่ามันสิบ่ได้แล้วนี่ในตัวนี้ในใหญ่ในงามเลยแต่ว่ามันห่างกันในดิน แต่ว่าลายที่เอามานะ เต็มกันซ้ำแต่ถ้าเป็นมักสลีที่แบบว่ามันเต็มเม็ดเต็มหน่วยน่ะคือสิแบบเด็ก ถ้ามันมาเฮ็ดห่อกาบนี่กาบส่ำนี้นะบ่พอนี่แต่ว่าอันนี้แบบ ยังบ่ฮู้คือกันเนาะซอแปลว่าบางทีอาจสิบ่พอก็เอาไปตองกล้วยมาห่อก็ได้ เดี๋ยวจะเอาไปล้างน้ำให้มันสะอาดก่อนเนาะทุกคนแล้วก็สิเอามาฟาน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 โอ้ <laughs> ตักไปหลายๆจนเต็ม จักมันจากน้ำบ่ทุกคนแต่ว่ามันก็สิล้างนะมันมีอะเนาะ มีโตเพี้ย เพี้ยนะบ่แม่นเพี้ยขี้งัวเลย จักมันโตหยังน้อยๆ ล้างให้มันสะเด็ดน้ำก่อน จะเอาไว้ห่อตามด้วยหมากข้าวโพด ไปผ่านมันออกผ่านออกจากแกนมันเพราะว่าเราบ่ได้กินทั้งแกนเดียวกินแต่เม็ดมัน ถือกล้อง หูแล้วมื้อนั้นน่ะทุกคนที่รัดถ่ายแลนมันเป็นหยังน้ำข้าวโพดมันคือหลายแท้นะมันมานำดักข้าวโพด พอมาข้าวโพดน่ะมันเป็นอันพืชที่เปลืองน้ำแม่นบ่เกาะ คาดว่านะ
เวลาอันเขาปลูกนะ
คาดว่า ใส่น้ำหลาย
แม่นกินน้ำหลาย
แต่ที่สำคัญคือบักข้าวโพดมันเต็มสาดพี่น้อง มันกระเด็นกระดอนไปเบิดน้องร้อยนี่แบบเมื่อเนี่ยบ่ต้องสู้สบู่เลย มันมาร์กให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิเอาไปกอยใส่กันกับแป้งนะทุกคน แป้งข้าวเหนียว เพราะว่าการที่เราใส่แป้งข้าวเหนียวนะมันสิเฮ็ดให้ข้าวโพดเหนียว ติดกันกับหมากสาลีเนาะ
บ่ติดกัน
บ่ติดกันปานใด
อืม
บ่มื้อนั้นน่ะเรากินแล้วตอนมันสิบ่ติดกาบมันน่ะ มันยังร้อนถ้ามันเย็นแล้วมันสิติด
แป้งข้าวเหนียว เทลงไป
ใส่ลงไปเลย ใส่รอยทงยางเอ้ยให้ถือนะ ให้เอ้ยแปรขยำมันถอกลงบนแล้วแปรจั่ว เออ
เกลือ
เกลือใส่หน่อยหนึ่งอย่าใส่เบิดเด้ใส่หน่อยหนึ่ง เออส่ำนั่นแหละเออส่ำนั่นแหละ
นั่นแหละ
อย่าใส่เบิดดอกแม่นหยังใส่เบิดนะคือสิบ่แม่นของหวานแล้ว น้ำตาลถอกลงเบิดโลด
เดี๋ยวบ่หวานอ่ะคือว่าแล้วมื้อนั้นบ่ใส่หลายบ่แล้วบ่หวานเนาะ
น้ำมันคือบ่เห็นออกใส่แปะ จะบอกน้องขาวมีน้ำ
แตกมาหนึ่ง
เอาอีกเอาอีกบัดนึงเอาอีกบัดนึง จะได้แล้วฟาดใส่ก่อนเซาแปะค่ะ ไม่เห็นน้ำเออ
อืมน้ำบอกน้ำ
เป็นแท้แล้วตอนมันน้ำโจกโจกนะตากล้องนะถ่ายตอนน้ำมันไหล
เอาใช่ไหม
งามมาดิ
ดมอีกเด้
หอม
ขั้นตอนที่3เนาะพี่น้องหลังจากที่เราใส่แป้งหยังลงไปแล้วเซาแปะขูดมะพร้าวมะพร้าวสดๆใส่เพราะว่าเราบ่ได้ใส่กะทิเพราะว่า มันมีหมัก มันมีกะทิอยู่ในมะพร้าวอยู่แล้ว ดำแล้วมันนี่พอละ ใส่หลายปานนี้นะคือสิแซ่บเนาะไปเนาะ
แซ่บ
แซ่บแน่นอนอ่ะทุกอย่าง
ลอง
ชบมือใส่แล้วก็ขยำ อย่าเซาแปรเฮ็ดเองนะทุกคน ถ้ามันบ่พอก็ใส่อีกแป้ง
หมุนกับหมุน
ยันกันแห้งเดี๋ยวมันสิผงใส่อันหนา ถ้ามันพังไว้นะคะ
ต้นแม่เอิ้น
ต้นบ่มีชีวิตอยู่แล้ว มีแต่ลมหายใจ <laughs> แม่เพิ่นเอิ้นเพิ่น
เลย
คั่นให้มันเข้ากันทุกคน ป้ามันคือหลายเลยแบบมันเอาหยังใส่แล้ว
อันนั้นแบ่งแล้วอันนี้ก็ลอง
เราว่าให้
ลองเฮ็ดดูบ่
ลองเฮ็ดบ่ตอนนี้เราก็ ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนแล้วทำการห่อไปต่อไปยังไปล้างมืออยู่ จักมันสิพอหรือบ่ใบตอง คันใบตองบ่พอ เฮาสิเอาอัน
ใบตองกล้วย
ใบตองกล้วยมาห่อ ยังติดในข้าวก่ำ โอ้
ตักอีกออกอีกหน่อยนึง
ต้องอีกบ่ หลายโพดเนาะ
คาดว่านะ
ถ้ากูเมื่อยนะ พอเลยเด้
นี่มื้อนั้นนะ ลัดเฮ็ดนะพี่น้อง <laughs> ใส่น้ำกะทิหลายโพดแล้วมันเป็นน้ำ ห่อละ
ห่อละมัดบ่ นึกถึง เห็นก็ห่อเขาเต็งแป๊บลง
ห่อแบบครบทีมนะพี่น้อง ไผบ่ห่อบ่ได้กินเนาะ
โรงแรมทุกคน
ไผสิห่อเป็นอีกแล้ว เฮากะถ่ากินแล้วแหละ
เออ เฮามีแต่ต้มต้มแล้ว
เออ คันให้อีร้อยห่อ อีร้อยห่อเป็นเยอะ
คันใหญ่ คันใหญ่ แล้วแต่ห่อเป็น
โอ้ ใหญ่ส่ำใด
เอาใหญ่ส่ำ
ใหญ่ส่ำเอ้ยเมียน่ะสิห่อเป็น หากกินน่ะเป็นเยอะ
เป็น
กินเป็นบ่
คันจับ เออ คันผู้น้อยกินเป็น
คันผู้น้อยน่ะกินบ่เป็น
เป็น
กินเป็น หากเฮ็ดบ่เป็น เก่ง เคยสอนเลข
โอ้ บ่อยาก
นับแต่ 1 ฮอด 10 อยู่
กะ
บ่กล้านับ ไปโรงเรียนนั่นนะ ครูเพิ่นสอนหยังแต่บ่กล้านับ
แต่นับ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ เลขออก 1 2 3 จะได้เคยตัวบอกเลข ใหญ่เฒ่าๆ แล้วเนาะ
เอาเลยพี่เฮาน่ะ
ไม่ใช่เอาอีกร้อยดู ห่อนำเอ่ยดู โอ้ สุดเป็นตาแพงนะ กระเป๋ามีเงินเยอะ ใส่เบิ่งดู แกะเบิ่งให้เอฟซีเบิ่งดู ใส่ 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 ใบ 20 บาท ใส่เงินไทยอีก เก่งว่ะ ใส่เอาให้นะ
อร่อย
ไปเลยเอาให้
เอานำเด็กสาว
เออ ใส่
เอานำไปเอง
เออ อีแม่เราถึกเลข อยากกินอยู่มักสาลีนะ
อยากกิน
อยากกินแล้วถ่ากินเด้อ คันมือปลาเลยบ่ได้แบ่งให้เลย กินกาบมักสาลี ผู้อยู่เบื้องหลัง
แม่จะหดผักแหละ
กินกะ
สอนงัวกินผักเด้อ
เออ ฮะ
เบิดแล้วทุกคนวันนี้นะ ยังบ่เบิดบ่
เย้ เย้
ป้าเต็มหม้อเสย
เบิดแล้ว เบิดแล้ว มาเดี๋ยวบ่ตี
แล้วใส่น้ำลงไปนะทุกคน กะเอา ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมานึ่งข้าวโพดนะพี่น้อง ที่เฮาหมกแล้ว แล้วเฮาเฮ็ดห่อแล้วแหละ คาดว่าประมาณ 30 นาทีแล้วสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่ามันสิสุกบ่เนาะทุกคนเพราะว่าถ่านมันแดงๆตอนนี้อัน
ลอยนะ
มะข้าวโพดเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเฮ็ดตั้งแต่เวียนกูจนตอนนี้จังได้เห็นสุก เห็นบ่
พวกชอบอีลอยก็เห็ดกิลืออยู่
มือยังออกหมวกเขาสิดาออก
เฮ็ดแนวใดก็ได้คะแนนจากความหมอใช่ไหม
<laughs> อุ้ย เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งก่อนปรุง ว้าว
แบบนี้
และที่สำคัญคือหลัดเป่าขี้อัน อิหยังว่าเศษถ่านใส่อันนี้มันดำ <laughs> เดี๋ยวสิกินแบบร้อนๆเนาะ บ่ร้อน
ยังมาขอทานเลยครับนี่นะ
บ่ไปขอทาน
ทานก็แปลว่ากิน มาขอกิน
ทานอยู่ <laughs> เฮาก็สิได้ยินเออ
แหลมแหลม
เดี๋ยวหันมาสลอยเราแบบบ่ค่อยค้ามันนะเล่งขึ้นอีกนะทุกคน
เอาดูเลย
เออมันบ่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันบ่ได้ติดกับ
ฮะ มันบ่ติดมันยังร้อนอยู่คันมันเย็นนะมันจังสิติด
แซ่บคันมันบ่ติด ถ้ามันติดแล้วมันบ่จ่ายจากเทื่อ
เดี๋ยวสิมาทวงหนี้แล้วมากระบด
เฮ็ดหยังไป
มาตรงนี้ก่อนนะสิพาไปกินจินดาแต่เฮิงมันยังบ่ไป
สาวแปรลวกมาม่านะทุกคน
เอาบ่วงมาซิมึงนะแซ่บๆเด่น
อืมได้กินเลยมะพร้าว
เนาะแซ่บมันเลยได้
ไปกินกัน
ขนาดถือกล้องอยู่ยังแซ่บเนาะทุกคน
เป็นอะไรก็ถึงก็
เอาบ่วงมาเอ่ยดูเอาบ่วงมาดูไป โอ้ยเพิ่นเอาแต่อันนี้ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวมันสิลวกมือเพิ่น
บัดจะกินนะมากินได้นี่ บัดเฮ็ดเด้ อยู่เดินพุ่นเนาะ
หน้าซาแปรขาวเพิ่นเนาะทุกคนมันเลยเหลือม
ครับดิข้าวใช่ไหม
แต่มึงเอาหูลงกัน
หูบลงก่อน
หมูกะลีนะมาเด้อทุกคน กินแบบนี้มันหนาวอยู่เนาะ
สาวขาวเพิ่น FC หลายก็ต้องอิหยังก็ต้อง <laughs> FC เบิ่งก่อน
อืมแบบ
ครับ
ปลาต้องแซ่บเลยเนาะ
หอมอะไรบ่
เด้ๆๆๆๆเบิ่งจับให้
มันฮ้อนยังกินบ่ได้
เขาไปทักนะเพื่อนเช้าเพื่อนน่ะ
มันฮ้อน มันฮ้อนกินตอนเย็นนะมันจังแซ่บข้าวโพด
อย่าง
เมื่อเขาไปทักนะเพื่อนมาเห็นนาย
หอมหอม
ตอนเย็นก็ประมาณ3
คนบ่เห็นหลาย
โมง 4 โมงแลงนะทุกคน
บ่ตอนนี้แหละเย็น
บ่ อันนี้ค่ำแล้ว
แต่ว่ามันคาลีนะฮ้อน อือหือ
ขึ้นหนาขาวแต่
เบอร์จี้มันคาลี
อื
เบอร์จี้
ม
เดี๋ยว
ก่อน อืม เข้าคุณ
มันไปนึงไปนึง
เรามาป้อนอ่านหน่อย
ปล่อยนี่ว่าก่อนนี่ขี่กันตัวหมูร้าย
กินอยู่บ่สาชินดาน
กินแหละ
<laughs> กินแล้วมาป้อน
เอา
<laughs>
แซ่บ
อือหือขาวเลย
เอาต้มมาม่าอายุขอเอาต้มมาม่ากิน
ต้มน้ำกิน
ฮะ
อืม
แซ่บบ่ล่ะ
กินคือหมานี่ละ
แซ่บแล้ว
เอิ้น FC กินนำแหน่
อะไรซีกิน
มาเด้อทุกคนกิน
บ่เอิ้น
มาเด้อทุกคนกินนำกัน
ก็จะจี้กินเนี่ยมาเด้อทุกคนกิน
เอิ้นโรนัลโดกินนะครับ
เอาเอามาเออเดี๋ยวพี่กินแหน่กินแหละ
คนหล่อกินนะครับ
พอใจ <laughs> เขาว่าแม่เงินอีกคำ
แม่ช่วงนี้เพิ่นถึกเลขดุ
เพิ่นถึกเลขดุเดี๋ยวเมื่อวานเนี่ยก็ถึก20 บาท
มันนี่ก็ถืออีก
ถึกจังหวะ20เทื่อพุ่นเนาะทุกคน
พี่น้องเสือบ่มันเสียแม่งกันได้จนบ่อยากอ้วนแท้กลางคืนหนึ่ง
เออ
ลืมละกิน
ถ้าบอกกินยาให้
ยันน้ำอ้วน
มื้ออื่นจะกิน
กินผู้เดียว เฮาสิอ้วนผู้เดียวก็ได้
เดี๋ยวคลิปนี้
อ้วนจัง
น้องนุ่งลูกหลาน
เอาไว้เพียงส่ำนี้กันเนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามเบิ่งหรือว่าติดตามรับชม
แล้วขึ้นอ่างบ่จึงจบคลิปบ๊ายบาย
ไปแล้วทุกคน เย็นๆ
เอ้าเฮาบ่ทันได้เว้าหยังจำได้
เนาะ
คือสิจบไวใช่ปะ
น่ะ
มื้ออื่นจังว่า
อ่ะ
บ๊ายบาย
เว้าดู
ว่าอะไร
ปีหน้าก็ปีหน้าจังว่า
เว้าหยังก็ได้
บ่จักแหละไอ้ก่อนนะสลาใจ
ม่วนม่วนบ่ไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
เขาบอกด้วยร้อยมันหวานมันหอมๆรสชาติมันลืมรีวิว
บ่ได้เบิ่ง อืมอืม
เดี๋ยวเราจะเอากินข้าวกล้องกันเนาะทุกคน
หวานมันแล้วก็หอมมะพร้าวเขาใส่มะพร้าวขูดนะแซ่บ
จะฮู้ว่าหวานบ่หวานเบิ่งเอาหน้าสลอยนะทุกคนหน้าหวานคือกันกับ
โดยที่บ่ต้องใส่กะทิเลย ถ้าใส่กะทินะมันจะเป็นน้ำแต่ใส่มะพร้าวแล้วคั่นกันหอมเลย
แม่นบ่ เฮ็ดเถอะนะนำบ่ต้องใส่น้ำตาลเอาปลาทูชนะสลอยก็ได้เพราะว่าหน้าสลอยหวาน
แต่เอาลูกศิษย์มาใส่ที่มันผลละ
ไปได้บ่กินสันดานนะ
ส่วน FC นี้
รวดนะก็รวดวงมาลายหมด
อื่นจะเฮิงอยู่ไรก็
อืม
<laughs> ไปบ่
คือไรก็
ฮะ